สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 222 คำถามถามว่าดิฉันเคยดูคลิปหนึ่งแนะนำว่าหลังอายุ 60 ปีเมื่อเกษียณแล้วให้ติดต่อขอรับบำนาญ 1-2 เดือนค่อยสมัครมาตรา 39 ประกันสังคมจะนำเงินชราภาพพักไว้ เมื่อเสียชีวิตเงินก้อนนี้จะเป็นมรดกให้ทายาท ขณะนี้ดิฉันอายุ 61 ปียังอยู่ในมาตรา 33 ส่งเกิน 180 เดือนแล้ว อยากทราบว่าถูกต้องไหมคะ ถูกต้องครับ แต่คุณจะทำเพื่ออะไรครับ คุณเข้าใจถูกต้องแล้วนะครับ แต่อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนอ้าวงงไหมครับ ถูกต้องแต่คลาดเคลื่อน ถูกต้องก็คือว่าถ้าไปรับบำนาญแล้วมาสมัครเป็นมาตรา 39 บำนาญถูกหยุดจ่าย ถ้าเสียชีวิต ทายาทจะได้เท่ากับบำนาญคูณ 10 มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมว่าจุดประสงค์ของคุณเนี่ยอยากจะให้ทายาทได้รับเงินชราภาพของคุณเป็นมรดกใช่ไหมครับ เมื่อคุณอยากให้ทายาทรับเงินส่วนนี้ หลังจากที่คุณเสียชีวิตถามว่าคุณอยากให้ทายาทได้รับเยอะ หรือได้รับน้อยครับ ถ้าคุณบอกว่าอยากให้ทายาทได้น้อยๆ ก็ใช้วิธีนี้ครับ ตามที่คุณบอกนี่แหละ ไปรับบำนาญก่อนแล้วมาสมัครเป็นมาตรา 39 เป็นมาตรา 39 ไปตลอดชีวิต พอเสียชีวิต ทายาทจะได้เท่ากับบำนาญคูณ 10 อย่างเช่น คุณรับบำนาญเดือนละ 4,000 บาท ทายาทก็จะได้ 40,000 ถ้าคุณรับบำนาญในช่วง 1-2 เดือนนั้น เดือนละ 3,000 บาท ทายาทก็ได้ 30,000 ไม่ใช่เงินที่สะสมเอาไว้ในส่วนชราภาพตลอดชีวิต ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ใช่เงินที่สะสมเอาไว้ในส่วนชราภาพที่คุณสะสมมาตลอดชีวิต มันคือบำนาญคูณ 10 เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากให้ทายาทได้น้อยๆ คุณจะทำแบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่เขาใช้วิธีนี้ครับ คือเขามีความจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 สักระยะหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเขาออกจากมาตรา 33 แล้วเป็นมาตรา 39 เลย ถ้าเขามารับบำนาญเขาจะได้บำนาญที่มีฐานค่าจ้าง 4,800 ไปร่วมเฉลี่ยในฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย บำนาญมันก็จะได้น้อย น้อยกว่าคนที่ออกมาจากมาตรา 33 แล้วไม่สมัครมาตรา 39 นะครับ แต่คนคนนี้เขามีความต้องการที่จะใช้สิทธิประโยชน์อะไรบางอย่างในระยะเวลาสั้นๆ แล้วไม่อยากให้ฐาน 4,800 ไปร่วมเฉลี่ย เขาก็เลยใช้วิธีรับบำนาญ เมื่อรับบำนาญกลับไปเป็นผู้ประกันตน เงินชราภาพถูกหยุดจ่าย ถูกหยุดจ่ายเมื่อกลับมารับบำนาญอีกครั้งหนึ่ง จะได้บำนาญโดยใช้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ฐานเดิม แต่เปอร์เซ็นต์อาจจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เขาทำแบบนี้ก็คือ จำนวนเดือนของเขาในการสะสมเงินส่วนชราภาพเนี่ยหาร 12 ไม่ลงตัวอาจจะขาดอีก 1 เดือนนะครับ ขาดอีก 1 เดือนเนี่ยถ้าไปเติมเต็มมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของเขาเพิ่มขึ้นไปอีก 1.5% เขาก็ เลยใช้วิธีไปสมัครมาตรา 39 นะครับแต่ก็เช่นกันครับเขาเกรงว่าถ้าสมัครมาตรา 39 เลยก็จะถูกฐาน 4,800 ไปร่วมเฉลี่ยในฐานค่าจ้าง 60 เดือนสุดท้ายเขาก็เลยใช้วิธีการแบบเดียวกันครับ รับบำนาญก่อนแล้วก็สมัครมาตรา 39 พอเติมเต็มแล้วก็ลาออกแล้วก็ กลับมารับบำนาญ แต่ถ้าหากว่าคนคนนี้ครับ เขาไปเป็นมาตรา 39 เขายังไม่ทันได้ออกเลยเขาเสียชีวิตก่อน ก็เช่นกันครับทายาทเขาก็ได้บำนาญคูณ 10 หรือเขา ออกมาแล้วนะครับกลับมารับบำนาญแต่รับบำนาญไปยังไม่ถึง 60 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทก็ได้เท่ากับบำนาญคูณ 10 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าจุดประสงค์คือต้องการที่จะทิ้งเงินสะสมชราภาพทั้งหมด ที่สะสมมาตลอดชีวิตรวมถึงที่จะสะสมในอนาคตในการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ด้วยและคุณต้องการความคุ้มครองจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ไป ยาวๆตลอดชีวิตไม่ใช่เป็นแบบชั่วครู่ชั่วคราว คุณต้องไม่ใช้วิธีนี้เพราะใช้วิธีนี้ก็อย่างที่เห็นกันนะครับทายาทได้บำนาญคูณ 10 ถ้าคุณเสียชีวิตแต่ถ้าคุณใช้วิธีการออกจากมาตรา 33 มาไม่ไปแตะต้องบำนาญเลยคุณสมัครมาตรา 39 เลยครับ อาจจะสมัครทันทีหลังจากออกจากงานหรืออาจจะทิ้งระยะเวลาสักช่วงหนึ่งเพราะในช่วงที่ออกมาช่วงแรกยังได้รับความคุ้มครอง ตามมาตรา 38 อยู่นะครับก็คือเป็นความคุ้มครอง 6 เดือนหลังออกมาจากมาตรา 33 นะครับแต่อย่าให้เกิน 6 เดือนนะครับเพราะเกิน 6 เดือนจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่ได้นะครับ แล้วคุณก็ไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็เป็นไปยาวๆตลอดชีวิตถ้าเสียชีวิตทายาทก็จะได้เงินส่วนชราภาพที่สะสมมาทั้งหมดตลอดชีวิต ของคุณ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามและพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ